โอเคนะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมได้คุงปามอสและก็ชายเปรมนะโอเควันนี้เป็นการแข่งขัน Baddy fight ของปามอสกับชายเปรมนะโอเคเลดเดอะแฟตครับ
ครับผม ยังไงครับ
มาครับก็หน้าเก่าตัวเดิมทั้งสองนะ
ใครเริ่มก่อนผมเริ่มก่อนโอเคครับ ไม่ออลืมไป
ชาเดนรอครับรอไม่ได้อะ
ถ้าผมจะชาร์จนะครับ นะครับชาร์จ
แล้วไหนเม็ดขอบ
เออไม่คอปามอส
ฮะ
ก็เวลาสักครู่ครับตรงนั้นครับ
ไม่ต้องการมันก็ได้ครับ
ไม่ครับเอาไว้เลื่อนพลังชีวิตแล้วคนดูจะได้รู้ครับพอดีว่ามีคนดู คอมเมนต์มาว่าไม่เห็นพลังชีวิตอะ เอาครับ ปามอสแล้วพอพลังชีวิตลดช่วยเลื่อนไปตามเลขด้วยนะ
ครับผม นี่ครับ ตีครับ ลดหน่อยดิ
ดีฮะชายเปรมลดแล้วนะหวังว่าคุณผู้ชมคงเห็นนะ นี่โอเคจบเตือนของปามอสแล้ว คอมาทำไมทั้งสองตัววะ
รอ
ให้เต็มกระดานครับ
คอไม่เปลืองวะ
ชาร์จ
ใช่ครับ
แอนด์รอ
อาวุธผมหายไปไหนหมดครับ
อาวุธวิ่งหนีครับ
ผมก็มีแต่เวทมนต์เต็มมือ แค่นี้
อืม
ชาร์จไปสามใบ
แต่ก็ต่อให้อีกใบ
อ้าว
อืม
มีการต่อให้ด้วยนะ
ก็คน ใครเป็นคนสับ คนที่สับนั่นแหละ
กรรมการกลางสามารถครับ
แล้วใคร
เมื่อไหร่คุณจะตีผมครับ
กรรมการกลางเป็นคนสามารถครับไม่เกี่ยวกับผมครับ
ถ้าเขาชนะเขาจะได้ดูโปเกมอนนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ชนะเขาก็ทำ
จ่ายหนึ่งเกตด้วยครับ buddy call บวกหนึ่งด้วยครับชายพิมพ์
โอเคปฏิขอ
buddy call ทำไมร่างมันอยู่แบบนั้นวะ
อะไรครับ
ตรงนู้นด้วยครับบวก
อืมได้เล่นโปยิงจุบแล้ว
ชายเปรมกลายเป็นเก้าแล้วนะพลังชีวิตตอนนี้ตีแล้วครับป่ามด
ตี
เดี๋ยวเล่นโปยิงจุบกันไหม
แล้วแต่คุณเลยฮะเอาเลยถ้าอยากเป่ายิงฉุบจ่ายครับหนึ่งเกต
ใจ ของเขาเท่าไหร่ตี
สามคีย์ครับ
สามคีย์กันเล่นกันดีกว่า
เป่ายิงฉุบครับ เป่ายิงฉุบไปกล้องหินด้วยนะลงมาลงมาอีกหน่อยครับ
อ่าเขาไปผมครับ
อือกันไกลกับกระดาษนะตอนนี้พลังชีวิตของป่ามดไม่ลดนะเนื่องจากป่ามดเป็นฝ่ายชนะ
โอเคครับ
เป่ายิงฉุบครับ ป่ามอดเปครับ
เอาเหี้ย
คนไปฟิล์มลงกันไกลครับ
เอาแล้วคุณไม่บอกดิมันเป็นอะไรผมก็นึกว่านกปืนน้ำครับ
โมจะบ้าเลย
เอาใหม่ครับนะ
เป่ายิงฉุบครับเอาไว้เอาไว้เอาไว้ได้ อ่าป่าชายเปรมก็ชนะอยู่ดีนะตอนนี้
อืม
เข้าไปห้าสามหน่วย
โอ้ยเหี้ยมากครับ
เข้าไปห้าสามหน่วยเลื่อนด้วย
ครับผม
เจ็ด
เอาครับจบไม่ใช่พิมพ์ ทำคุณใส่มาก โอเคครับ
นี่ครับ
รอ
ความกวนจีนนะ
เดี๋ยว
เนาะ
โดย
แล้วเมื่อกี้เดินคุณไม่ใช่เหรอ
เตือนคุณนั่นแหละครับเมื่อกี้คุณตีครับ
อ้าว
คุณตีผมครับคุณยังมาเรียกร้องอะไรจากผมอีกครับเดี๋ยวผมตีกลับเลย
อาวุธก็ไม่มีสักใบนะตอนนี้
ใช่ครับ
ไร้ประโยชน์มากแต่ละอย่างของ Danger World ถ้าไม่มีอาวุธ
ใช่เท่าไหร่ครับนี่
ไส้สองครับ
ใช่สองครับ
ชาร์จในรอด้วยครับป่ามอนยังไม่ได้ไม่ได้ชาร์จ
เก่งมากครับ เอาครับอืมใจหนึ่งนี่ครับใจหนึ่งกีดครับ
ทำลาย
ทำไรนี่ครับ
ต่อสู้ครับ
โอเคครับยังรอดอยู่นะครับมึงอะ
ชายฟิล์มก็ยังมีโซเหลือนะ
ตีครับ สองครับ โอ้ผมตีตีคุณนะ
มัน <laughs> ป่ามอตีคุณครับชายฟิล์มลดไปสองครับ
ตีครับ โอ้
ตีอีกสองนะ
ดีมาก เอ่อจบครับ
โอเคจบเตือนของป่ามอสแล้วนะตอนนี้
เดี๋ยวกูจะเป่ายิงฉุบกับมึงไหม
รอ
<laughs> เกตล่อยหลอนะเนื่องจากการเป่ายิงฉุบ
ชาร์จแอนด์รอ
ความสามารถมังคอครับตัวนั้น
อืม
คุณรีบคอมาแต่แรกเลย
ช่างมันครับ
ก็ยังมีต่ออีก
หมดเด็ก
เออผมขอเขตหน่อยได้ไหมครับซื้อก็ได้ครับ
คุณเหลือเท่าไหร่
ไม่บอกครับคืนไม่บอกครับ
เหลือเจ็ดครับ
เหลือเจ็ดตีอีกสาม
อีกสามผมไม่ให้ครับอืมลดอีกสองหน่วยครับ <laughs> เหลือหนึ่ง
ลดไปหนึ่งครับไปวะ
เหลือหนึ่งครับ
ลดลดไปหนึ่งครับคุณนั้นลดไปหนึ่ง
เหลือหกครับ
เหลือหกครับ
ตีอีกไหมครับ จบไหม
จบ
ไม่จบผมจบนะครับ
โอเคป่ามอนจบตือและใจเปรมรอครับไม่ใช่ครับ
ไม่จบครับ เอาละเลย
เลยของเพื่อนอีกแล้วนะตอนนี้
ยิงเพื่อนครับ ผมบอกว่าผมเชี่ยมาก ไม่มีอะไรเล่นเลยครับไม่น่าสนุกเลยตีครับเอา
สองหน่วยตีครับโล่แห่งมังกรเขียวบวกหนึ่งครับชายเปรม
อืมเฮี้ยมาก เฮี้ยเฮี้ยตีครับ
ปังลดสอง
โอเคครับมันบวกหนึ่งนะครับลดสองจบครับ
เท่ากับลดไปหนึ่งครับ
รอ ชาร์จแอนด์รอ
เพลงเบาๆฟังสบายๆแทบไม่ได้ยินเลยผมแต่ว่าตอนนี้
มันจะมีการทำร้ายได้ไหม
ทำลายอะไรครับ
นี่
ทำลายได้ครับ
โอเค
อ้าว
ขอให้ไปสู่สุคติ
แล้วช่องนี้วางไม่ได้อ๋อ
ถ้าวาง
ขอไปที่ช่องกลาง
ใส่มันก็
ว้าว
การ์ดใบนี้ต้องคอทับรัมบังเกอร์ครับ คุณก็คอทับใบนี้สิ โอ้
ไม่ทำลายไปแล้วครับเมื่อตะกี้นี้
ฉลาด ไม่ให้ให้มันเถอะครับ ช่างเฮ้ยโซโซโซไม่เกี่ยวโซไม่เกี่ยวจ่ายสาม
สู้สู้ มาจากไหน
gauge ด้วยครับ
เขตมีพอใช้
ตัวใหม่ครับ กว่าจะหามาได้ตัวนี้ลำบากยากเข็น
จะตีเลยไหมครับ
ซื้อกล่องเดียวได้มาสองตัวครับ
ตี
กีครับ
สี่คีนะ
นี่ครับ
ปังยกเลิกครับ สี่คีก็ไร้ประโยชน์ครับ
ก็ครับ
<laughs> ถึงจะสี่คีก็ถูกยกเลิกได้ แต่มันมีพรีนิทีนั่นแหละคือความเฮียของมัน
โอ้โห ใส่เกินอีก
คุณก็ทำลายตัวเป่ายิงฉุบของคุณเพราะคุณไม่ใช้ <laughs> เป่ายิงฉุบทุกทีก็เฟทุกทีนะ ตอนนี้ ขณะนี้นะป่ามดกากนะ
คุณพูดแบบนี้มันน้อยใจครับ เอามาใหม่ครับ โอ้โห ดับเบิลเลย <laughs> โอ้มาตีใครอ่ะ
คอลงไปช่องกลางถ้าไม่อยากตาย
โอเคครับ
ไม่คอลงไปช่องกลางก็ตายอยู่ดีนะ เพราะมันมีพีนิทีนะฮะ
โอเคครับ น่าว่าจะไม่รอดนะครับ เอาตีครับ สอง
มูฟได้ไหม
มูฟมูฟไม่ได้ครับตัวนี้มันไม่มีความสามารถมูฟเข้าไปครับสอง
โอเคครับ ลดสิครับ ไม่ลด
เข้าไปสองเหลือสอง
เหลือสอง ให้พี่ไหมครับ
สองปังเหลือศูนย์ โอเคนะสำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะ
ดีใจมากเลยครับ
ดูเหมือนว่าจะป่ามดจะแพ้นะ แต่ป่ามดก็ชนะมาได้ด้วยชะตานะ
เอ้ย
โชคชะตามันช่างกำหนดให้โหดร้ายจริงๆนะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับผมที่รับชมครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม